ฉันจะตกแล้ว ไม่นะ ไม่ไม่ไม่เฮ้ยอย่า นี่เธอจะฆ่าฉันเลยเหรอปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ นี่คีนายเป็นไงบ้าง โอเคขึ้นหรือยัง นี่ ฉันเป็นห่วงนายนะ ดูหน้านายสิ ดูเหมือนกับว่ายังบาดเจ็บอยู่เลยอะเธอน่ะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนิว ห่วงตัวเองเถอะ เธอก็โดนลูกตัวเอง ปล่อยพลังใส่เหมือนกันไม่ใช่ไง วันหลังอะไม่ต้องมารับแทนฉันหรอกนะ ปล่อยให้ฉันตายก็ดี รู้สึกว่าฉันเนี่ย เริ่มจะเบื่อโลกเวทมนต์ซะแล้ว นี่คีนายพูดอะไรอะ นายอย่าพูดแบบนี้นะ นายจะมาเบื่อโลกเวทมนต์อะไรล่ะ ฉันว่านะ โลกมนุษย์น่าเบื่อกว่าอีก นี่ นายอะอย่าคิดแบบนี้อีกนะ ฉันล้อเล่นนะ ฉันน่ะไม่ไปไหนหรอก เพราะว่ามีเธออยู่ไง แค่แบบว่ามีเธออยู่กับฉัน ฉันก็ดีใจแล้วแหละ นี่นิว รู้หรือเปล่าว่าฉันดีใจแค่ไหน ที่ฉันน่ะได้รู้จักกับเธอ แล้วฉันน่ะก็ดีใจมากเลยนะ ที่เธอยอมมาอยู่ที่โลกเวทมนต์กับฉัน ฉันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยนะ ว่าเธอจะยอมมาอยู่กับฉันน่ะ นี่ เห็นฉันแบบเนี้ย ฉันก็รักเธอนะ อารมณ์ไหนของนายเนี่ยฮะ ฉันน่ะไม่มีอารมณ์มาสวีทกับนายหรอกนะ ฉันกำลังเครียดเรื่องลูก โหนิว นี่เธอยังจะคิดถึงเด็กนั่นอีกเหรอ เด็กนั่นน่ะ มันทำให้เราเกือบตายเลยนะ ก็รู้อยู่ว่าเด็กนั่นน่ะ เป็นแม่มดปีศาจ เฮ้ย ฉันอยากรู้นักว่าแม่ของเด็กคนนั้นน่ะเป็นใคร ถ้าเกิดฉันรู้แล้วก็ ฉันจะไปกำจัดแม่เด็กคนนั้น ถ้าเกิดแม่เด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะ เพราะว่าแม่มดปีศาจเป็นอันตรายต่อโลกเวทมนต์มาก อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแม่ของเด็กคนนั้นเป็นใครอ่ะ นี่คี นายอ่ะ อย่าทำแบบนั้นเลย นั่นแม่ของเด็กคนนั้นนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแม่มดปีศาจ แต่ก็ฉันก็ไม่เห็นแม่มดปีศาจออกมาล่าลาน พวกพ่อมดแม่มดธรรมดาเลยนี่ ทำไมต้องกำจัดด้วยล่ะ นี่ ถามจริงเหอะ เธอไม่เห็นหรือไง เธอก็เห็นนี่ว่าลูกเราอ่ะ กลายเป็นแม่มดปีศาจ แล้วยังมาปล่อยพลังใส่เราอีก นี่เธอยังคิดว่าแม่มดปีศาจไม่อันตรายอีกเหรอ ถ้าเกิดแม่มดปีศาจมีมากกว่าพ่อมดแม่มดธรรมดาแล้วก็ ฉันว่าโลกเวทมนต์มันจะไม่น่าอยู่แล้วสิ หมายความว่า พ่อมดแม่มดปีศาจกำลังมีมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ พวกพ่อมดแม่มดปีศาจน่ะ มีมากขึ้น ต้องมีมากขึ้นแน่ๆ ดูได้จากเด็กคนนั้น เฮ้อ ฉันจะไปตามหาว่าแล้วก็ ฉันว่าฉันไปตามหาพวกพ่อมดแม่มดปีศาจดีกว่า ฉันไม่อยากให้พวกนี้มันอยู่ในโลกเวทมนต์ คีแล้วถ้าเกิดนายเจอแม่ของเด็กคนนั้น นายจะกำจัดอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้สิ แต่ว่าถ้าเกิดฉันเจอแม่ของเด็กคนนั้น แล้วก็ถ้าเกิดแม่ของเด็กคนนั้น เป็นแม่มดปีศาจจริง ๆ ฉันก็คงต้องกำจัดแหละ แต่ยังไงซะ ฉันก็ว่าแม่ของเด็กคนนั้น เป็นแม่มดปีศาจแหละ ไม่งั้นเด็กคนนั้นจะเป็นแม่มดปีศาจได้ไงล่ะ เพราะว่าเดฟไม่มีเชื้อสายปีศาจเลย เฮ้ยอย่าให้ฉันเจอนะ งั้นฉันก็ภาวนาว่า ขออย่าให้แม่ของเด็กคนนั้น เป็นแม่มดปีศาจที่ชั่วร้ายเลย นี่เธอพูดอะไรนิวขึ้นชื่อว่าแม่มดปีศาจยังไงก็ชั่วร้ายอยู่แล้ว เออเออเออ เออเอออะไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ คีเป็นไรอะคีนายเป็นไรคีนายโอเคหรือเปล่าอะคีนายเป็นไรคีโอเคโอเค เออ ไม่โอเคแล้ว อะไรเนี่ยหัวใจฉันหัวใจฉันคีนายเป็นไรอะ หัวใจนายเป็นอะไรฉันเจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจคี ทำไงดีล่ะคี คี ทำไงดีล่ะเนี่ยคี หัวใจฉัน ฉันเจ็บหัวใจอะอะไรกันเนี่ย ฉันเป็นโรคหัวใจหรือไงเนี่ยทำไมมันเจ็บขนาดนี้ คีเป็นไงบ้างอะนายโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม <coughs> จะบอกว่าก็โอเคขึ้นน่ะ เมื่อกี้ฉันเจ็บหัวใจมากเลยอะ ฉันว่าน่าจะเป็นผลพวงที่ <coughs> ฉันโดนพลังจากเด็กคนนั้นน่ะนี่ฉันจะบอกเธอให้นะ ว่าพลังของแม่มดปีศาจอะ <coughs> มันรุนแรงมากรุนแรงมากอย่างนั้นเหรอ รุนแรงมากยังไงคีการที่เราโดนพลังของแม่มดปีศาจ มันทำให้พลังนั้นยังหลงเหลืออยู่ในตัวเรา อาจจะทำให้เราตายได้ แต่ว่าไม่ได้ตายทันทีนี่นายอย่าบอกนะว่าการที่โดนพลังของพ่อมดแม่มดปีศาจเหมือนกับว่าโดนยาพิษอย่างนั้นเหรอทำไมพลังเป็นแบบนั้นล่ะแล้วแบบนี้นายจะรอดหรือเปล่าคีรอดสิ รอดอยู่แล้ว ยังไงเธอก็ไม่ต้องห่วงฉันนะ ฉันโอเคโอเคบ้าอะไรล่ะคีเฮ้ยไม่โอเคอะแบบนี้นายอะมีสิทธิ์ตายได้เลยนะ ฉันว่าฉันไม่โอเคแหละนี่ ฉันต้องทำยังไงบอกสิว่าฉันต้องทำยังไงให้นายหายอะงั้นก็มีทางเดียวแหละ เธอต้องไปตามหาเด็กคนนั้นแล้วก็ให้เด็กคนนั้นน่ะมาทำลายพลังเวทมนต์ของแม่มดปีศาจในตัวของฉันฉันต้องไปตามหาเด็กคนนั้นอย่างนั้นเหรอแล้วฉันจะไปตามหาที่ไหนล่ะเนี่ย เฮ้ยคี เอางี้แล้วกันนะฉันจะไปตามหาเด็กคนนั้นถึงแม้ว่าไม่รู้เด็กคนนั้นอยู่ที่ไหนส่วนนายอ่ะก็พักเถอะนะ อย่าทำอะไรเลยแล้วก็อย่าไปไหนด้วยเข้าใจไหมอย่าดื้อ ฉันน่ะจะไปตามหาเด็กคนนั้นฉันไม่ยอมหรอกนะนายต้องไม่ตาย <coughs> ระวังตัวด้วยนะนิว ฉันไปไม่ไหวจริงๆเฮ้ยเอาแหละงั้นฉันจะไปตามหาเด็กคนนั้นไปแล้วนะนิวเดี๋ยวก่อนอ๋อว่าไงอะไรเหรอคีระวังตัวด้วยนะ อย่าตายนะ ถ้าเกิดเธอไม่อยู่ ฉันจะอยู่ยังไง ระวังตัวด้วย เข้าใจไหม เข้าใจ ฉันจะบอกกับนายว่าฉันรักนายนะ ไปแหละฉันไปแล้วนะอะไรกัน นั่นนิวบอกรักฉันเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่า นิวจะบอกรักฉัน ฮะแล้วฉันจะไปตามหาเด็กคนนั้นที่ไหนเนี่ย โอ๊ยจะรู้ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะเฮ้ย หรือว่าอยู่ตรงถ้ำนั้นนะ ไม่รู้แหละลองไปดูก่อนแล้วกัน เฮ้ยอยู่ไหนนะกีบอกว่าพวกแม่มดปีศาจชอบอยู่ในถ้ำมืดๆหรือว่าจะเป็นถ้ำที่นี่นะงั้นลองเข้าไปดีกว่าเผื่อว่าเด็กคนนั้นจะอยู่ในนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะเดี๋ยวนะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงทะเลได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเดินเข้าถ้ำไปนี่ แล้วทำไมมาอยู่ตรงทะเลได้ล่ะเนี่ยไงหวัดดีฮะ เธอเป็นใครอะนี่เธอเป็นใครฉันคือแม่ของเด็กคนนั้นที่เธอตามหายังไงล่ะเธอคือแม่ของเด็กคนนั้นเหรอแล้วเธอคือแม่มดปีศาจใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าดูจากแววตาเธอแล้วแววตาเธอ เหมือนเด็กคนนั้นเลยอะใช่ฉันคือแม่มดปีศาจ แล้วฉันก็เป็นแฟนของเดฟเองแต่ว่าเดฟได้ตายจากฉันไปซะแล้ว เฮ้อช่างเป็นพ่อมดที่อ่อนแอเหลือเกินแล้วเธอชื่ออะไรอะฉันชื่อว่าคามิล่าชื่อคามิล่า ชื่อเพราะดีเนาะ แล้วเธอมาเจอฉันทำไมอะฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ลูกของฉัน กำลังจะกลายเป็นแม่มดปีศาจเต็มตัว แต่ว่าลูกของฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ควบคุมพลังไม่ได้ด้วย อาจจะทำให้โลกเวทมนต์ปั่นป่วน เพราะฉะนั้น ฉันจะมารับลูกของฉันไปอยู่ด้วย แต่ว่าตอนนี้ฉันก็หาลูกของฉันไม่เจอเหมือนกันงั้นก็แสดงว่า เธอไม่ได้เข้าข้างลูกเธอใช่ไหม นี่เธอจะมาทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยเธอน่ะกลัวอะไรฉันนักหนา ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแม่มดปีศาจแต่ว่าฉันก็ไม่ทำอะไรเธอหรอกนะอ้าวจะไปรู้เหรอก็ฉันจะไปเชื่อใจเธอได้ยังไงล่ะฉันน่ะไม่ไว้ใจพวกพ่อมดแม่มดหรอกนะถ้าเกิดเธอไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรหรอกนะฉันไปแหละแต่ว่าฉันจะไปตามหาลูกของฉันก่อนที่โลกเวทมนต์จะปั่นป่วนไปมากกว่านี้โหโอ้ปีกสวยจังเลยอะอุ๊ยทำไมแม่มดปีศาจดูเท่จังอะไรของเธอเนี่ยฉันไปก่อนนะแล้วเธอน่ะก็ช่วยฉันตามหาลูกฉันด้วยฉันไปแหละเฮ้ยอะไรกันเนี่ยพวกมนุษย์หน้าโง่ทำไมชอบพูดอะไรแปลกๆทุกทีโหมิน่าเชื่อเลยว่าแม่ของเด็กคนนั้น จะเท่ขนาดนี้โอ้ฉันเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าแม่มดปีศาจเท่ขนาดนี้ ว่าแต่แม่ของเด็กคนนั้นก็ดูไม่ใช่แม่มดที่เลวร้ายอะไรนี่แล้วทำยังไงดีล่ะควรเชื่อใครดีคีบอกว่าแม่มดปีศาจชั่วร้ายแต่จากการที่เราพูดคุยกับเธอคนนั้นเธอก็ไม่ได้ชั่วร้ายมากอ้าวแล้วทำยังไงดีล่ะเนี่ยแต่ว่าฉันไปตามหาเด็กคนนั้นก่อนดีกว่าเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยฉันหามาทั่วโลกเวทมนต์แล้วไม่เจอลูกเลย อะไรกันเนี่ยทำไมนะแล้วลูกฉันไปแอบอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่เธอคามิล่านี่ คือว่าฉันจะบอกว่าฉันก็ไม่เจอเหมือนกันน่ะนี่ต่างคนต่างหาได้ไหมไม่ต้องมาเจอกันก็ได้เธอก็ไปหาเมืองอื่นบ้างสิจะมาหาอยู่ในเมืองเดียวหรือไงล่ะ ใช่สิเนาะมันก็มีอีกหลายเมืองนี่นา ทำไมฉันคิดไม่ได้นะงั้นฉันไปหาเมืองอื่นแล้วกันนะ ไปก่อนนะเฮ้ยพวกมนุษย์หน้าโง่เฮ้ยฉันถึงไม่อยากให้มนุษย์เข้ามาในโลกเวทมนต์ไงล่ะ <coughs> ป่านนี้นิวจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยคีฉันมาแล้วคีโอ้ยนี่นายเป็นไรอะ เห็นเจ้านายบอกว่านายอะไรนะโรคหัวใจกำเริบเหรอลูลี่นี่เธอไปไหนมาเนี่ยคือว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะบอกนายหรอกนะว่าฉันน่ะ <laughs> ฉันแอบไปเล่นทะเลมาน่ะฉันเห็นว่าทะเลในโลกเวทมนต์มันสวยดีนี่ฉันนะดำน้ำลงไปดูพวกปลาพวกอะไรแบบเนี้ยปลาไม่เหมือนในโลกมนุษย์เลยนะคีเฮ้ยฉันก็เพิ่งรู้ว่าโลกเวทมนต์เนี่ยมันแตกต่างจากโลกมนุษย์มากเลยนะแตกต่างกับทุกอย่างเลยอะอะไรนะนี่เธอไปเล่นทะเลไปดำน้ำดูปลาดูปะการังหรือไงเล่ารู้ไหมว่าตอนเนี้ย <coughs> ฉันกำลังจะตายเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนิวอะไปตามหาเด็กคนนั้นอยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงบ้างโหคีนี่นายก็อย่าพูดให้ฉันรู้สึกผิดสิฉันรู้แล้วเจ้านายบอกฉันแล้วฉันก็เลยจะมาดูแลนายนี่ไงเผื่อนายอะโรคหัวใจกำเริบเฮ้ยเอาแหละนายนอนพักไปนะเดี๋ยวฉันขอไปหาอะไรกินก่อนนะหิวอะตกลงจะมาดูแลฉันจริงปะเนี่ยมาถึงก็หิวข้าวเชียวว้าอะไรกันเนี่ยทำไมขาของฉันใหญ่ขึ้นแบบนี้ล่ะ ฮะตอนแรกขาฉันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นี่ เป็นเพราะอะไรอะข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย ฉันอ้วนขึ้นเหรอเนี่ยแต่ฉันรู้สึกว่าแม่ของฉัน กำลังตามหาฉันอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่คนไหนหรือว่าจะเป็นแม่แท้ๆของฉันนะลูกนี่คุณเรียกฉันว่าลูกงั้นเหรออย่าบอกนะว่าคุณคือแม่ของฉันลูกนี่แม่เองนี่แม่เองลูกคุณคือแม่ของฉันจริงๆเหรอลูกนี่แม่เอง แม่เองแม่จริงๆนะแม่ขอโทษที่แม่เพิ่งจะมาตามหาลูกนี่คุณเป็นแม่ของฉันจริงๆเหรอแล้วในระหว่างที่คุณหายไป คุณหายไปไหนทำไมคุณไม่ตามหาฉันแม่คิดว่าลูกตายแล้ว แม่ก็เลยไม่ได้ตามหาน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ลูกมีเชื้อสายแม่มดปีศาจ แม่ก็เลยไม่อยากเลี้ยงลูกเพราะแม่กลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายต่อโลกเวทมนต์นี่คุณจงใจที่จะไม่เลี้ยงฉันอย่างนั้นเหรอคุณจงใจที่จะให้ฉันตายด้วยหรือเปล่าล่ะแล้วคุณก็จงใจที่จะทิ้งฉัน เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะลูกนะใจเย็นก่อนมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ลูกอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้อย่างนั้นเหรอแล้วการที่คุณทิ้งฉันปล่อยให้ฉันต้องตามหาพ่อแม่ <laughs> คุณมันก็ชั่วเหมือนฉันนั่นแหละคุณกล้าทิ้งลูกคุณได้ยังไงไม่นะลูกอย่าเข้าใจผิดแม่นะมันไม่ใช่แบบนั้น อ้อ ฉันจะไม่เชื่อใครอีกต่อไปแล้วฉันจะไม่เชื่อใครอีกต่อไปฮะ คามิล่า นี่เธอ อยู่นี่นะลูกอยู่นี่นะลูกนะหยุดเถอะหยุดนะอ้าวนี่คุณตามหาฉันจนเจอจนได้นะยังไม่เข็ดใช่ไหมที่ฉันปล่อยพลังใส่คุณน่ะได้ข่าวว่าพ่อก็จะกลายเป็นโรคหัวใจนี่หลังจากที่ได้รับพลังของฉันไป <laughs> แสดงว่าเธอก็รู้สิว่าคีกำลังจะตายอ่ะนี่เธอตั้งใจเหรอใช่หนูตั้งใจ <laughs> แต่หนูไม่ทำอะไรแม่หรอกนะเพราะอย่างน้อยแม่น่ะก็เคยดีกับหนูเธอน่ะจะกลายเป็นแม่มดปีศาจชั่วร้ายไปถึงไหนเธอรู้ไหมว่าแม่แท้ๆของเธอน่ะเอ้าไหวปะนั่นน่ะ นั่นแหละแม่แท้ๆของเธออ่ะก็ไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนเธอนะนี่การที่เป็นแม่มดปีศาจไม่จำเป็นต้องชั่วร้ายก็ได้หยุดเถอะนะอยู่นี้เธอน่ะจะชั่วเกินไปแล้ว <laughs> ปากดีนักนะหาว่าฉันชั่วงั้นเหรอฉันไม่ได้ชั่วสักหน่อยพวกแกมันก็ชั่วเหมือนกันหมดนั่นแหละ บอกเลยนะว่าไม่มีใครคนไหนสู้พลังฉันได้หรอกยังไงล่ะพร้อมตายหรือยังล่ะ <laughs> เธอถึงกับจะฆ่าจะแกล้งฉันเลยเหรอ <laughs> แล้วยังไงล่ะ เอาแหละงั้นฉันจะส่งคุณไปอยู่ที่นรกละกันนะ <laughs> ฉันจะตกแล้วไม่นะไม่ไม่ไม่ อย่านี่เธอจะฆ่าฉันเลยเหรอปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่กล้าทำอะไรแม่ฉัน เขาเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็ก ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย นี่ฉันทำอะไรลงไปนี่ฉันจะตกแล้วไป นี่ฉันจะตกแล้วเนี่ยนี่เธออย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันถือว่าฉันขอร้อง แม่ เฮ้ยอะไรเนี่ยฉันไม่ตายเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันไม่ตายนี่ฉันไม่ตายอ่ะลูก นี่ลูกช่วยแม่ไว้เหรอฮะใช่หนูช่วยคุณไว้หนูขอโทษแต่ว่าหนูอยู่กับคุณไม่ได้ ฝากบอกแม่แท้ๆของหนูด้วย ว่าหนูจะไปอยู่คนเดียว หนูคงอยู่กับใครไม่ได้ แล้วก็อย่ามายุ่งกับหนูอีก หนูขอไปอยู่ในโลกแม่มดปีศาจคนเดียว หนู ลาก่อนนะ ขอบคุณทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณเคยเลี้ยงหนูมาตั้งแต่หนูยังเด็ก หนูจำได้ หนูขอโทษคุณด้วยนะนี่แล้วหนูจะไปไหนหนูจะไปอยู่คนเดียวได้ยังไง กลับมาอยู่กับพวกแม่เถอะนะคงไม่ได้แล้ว หนูกลายเป็นแม่มดปีศาจเต็มตัวไปแล้ว มันจะเป็นอันตรายต่อพวกคุณส่วนคีหนูจะไปลบล้างพลังให้ หนูขอโทษแม่อีกครั้งหนึ่งนะ หนูไปแหละ ลาก่อนลาก่อนนะทุกคน ฉันอยู่กับใครไม่ได้หรอก ฉันมันเป็นตัวอันตราย ฉันขอไปอยู่คนเดียวซะดีกว่า คามิล่าคามิล่า เป็นไงบ้างคามิล่า นี่โอเคไหมโอเคอยู่แล้วลูกฉันอยู่ไหนลูกฉันไปไหนลูกเธอมาบอกลาแล้วแหละ เขาบอกกับฉันว่าเขาจะไปอยู่คนเดียวน่ะ เราอาจจะไม่ได้เจอลูกอีกไม่นะ นี่ลูกจะไปอยู่คนเดียวได้ยังไง ฉันอุตส่าห์เจอลูกแล้วแท้ๆไม่นะถือว่าเป็นการตัดสินใจของเขา ส่วนเราก็ใช้ชีวิตต่อไปเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เด็กคนนั้นน่ะรู้ว่าแม่แท้ๆของเขาเป็นใครคือคามิล่าแม่มดปีศาจนั่นเองส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ต้องมาคอยติดตามกันดูนะทุกคนวันนี้แม่มดคนต่อไปได้ลาไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามแม่มดคนต่อไปมาหลายตอนมากๆเลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะลูลี่อยู่ไหนนะลูลี่โอ้ยอะไรกันเนี่ยลูลี่หายไปไหนเนี่ยเฮ้ย ลูลี่ โอ้ยลุกเองก็ได้เอ๊ะ ฉันรู้สึกไม่เจ็บหัวใจแล้วอะ เอ๊ะยังไงเนี่ยหายแล้วเหรอ เฮ้ย หรือว่านิว เจอเด็กคนนั้นแล้ว ลูเล่ลูเล่อยู่ไหนเนี่ยลูเล่เอ๊ะเสียงเดี๋ยวนะเสียงโทรศัพท์ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋ออะไรเนี่ยนี่มันข้อความจากใครเนี่ยลูลี่เหรอเฮ้ยลูลี่ใช้โทรศัพท์ในโลกเวทมนต์เป็นด้วยเหรอเนี่ยลูลี่ขอตัวไปท่องโลกเวทมนต์ก่อนนะคะเดี๋ยวลูลี่กลับมา นอนดีๆล่ะคีอย่าให้เป็นห่วงมากนักโหยอะไรกันเนี่ยลูลี่ใครกันเนี่ยเป็นห่วงใครเนี่ย นี่เธอมาดูแลฉันหรืออะไรเนี่ยอย่าให้นิวกลับมานะเดี๋ยวจะฟ้องเจ้านายเธอเลยฐานดูแลฉันไม่ดีเนี่ย ว่าแต่ฉันหายเจ็บหัวใจแล้วอะ หรือว่านิวเจอเด็กคนนั้นแล้วจริงๆ เฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างนะ